มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เจ้าของเดนทิสเต้เล่าเบื้องหลังร่วมงานกับลิซ่า การที่ได้ศิลปินสาวลิซ่าแบล็คพิงค์มาร่วมงานด้วยนั้น ดรแสงสุขพิทยานุกูล ผู้ก่อตั้งแบรนด์เดนทิสเต้นั้นบอกว่าคุ้มค่ามากๆ แถมตัวลิซ่าเองก็น่ารักเป็นกันเองสุดๆ ล่าสุดนะคะ ดรแสงสุขได้มาเล่าเปิดเบื้องหลังการทำงานกับลิซ่ายิ่งรู้จักก็ยิ่งช็อกกับผู้หญิงคนนี้ ตอนสร้างลิซ่าครั้งแรกเมื่อ 3-4 ปีก่อน ทำให้สินค้าขายดีมากในเกาหลี ซึ่งครั้งแรกตนเองไม่รู้จักลิซ่าว่าคือใคร แต่มี partner มาเสนอจึงมีการติดต่อไปยัง YG และลิซ่าก็ตกลงรับในที่สุด พอได้ร่วมงานกันลิซ่าก็ทำให้แบรนด์ดังขึ้นต่อเนื่อง จนตอนนี้แบรนด์ได้กระจายไปทั่วโลก มาวันนี้ลิซ่าได้ไปไกลระดับโลกแล้วรู้สึกว้าว เท่าที่ได้ร่วมงานกับลิซ่ามาตอนคุยกับเขารู้สึกทึ่งว่าเด็กคนนี้มันไม่ใช่เด็ก ทั้งแนวคิดแล้วก็วิธีคิด สิ่งหนึ่งที่มหัศจรรย์ในตัวลิซ่าเขาสามารถกลืนกับคนที่พูดได้อย่างรวดเร็ว เขาสามารถทำให้คนที่พูดรู้สึกเป็นกันเอง กับเขา เขาไม่เกรงทักทายได้ดีมาก ตอนนั้นก็รู้สึกช็อกเล็กๆ ทุกครั้งที่พูดคุยมองว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ฟลุกแน่นอน ความสามารถระดับโลกแน่นอน เขาทำให้คนทั้งโลกประทับใจ อันนี้ช็อกนะ และเวลาเขาตอบเขาจะไม่ลืมพูดว่าเขาเป็นคนไทย เขากล้าพูดได้เต็มปากว่าเป็นคนไทย ภาคภูมิใจในประเทศของเขาเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ